มาแล้วนะครับสำหรับกรองอากาศ BMC ที่ตรงรุ่นรถ Honda CRF 300L และ CRF 300 Rally นะครับสำหรับรหัส FM 01188 นะครับเดี๋ยวเรามา unbox กันก่อนว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง ภายในกล่องนะครับเราจะพบกับกรองอากาศ แล้วก็คู่มือกับสติกเกอร์แถมมาด้วยนะครับเรามาดูตัวกรองอากาศกันครับตัวกรองอากาศเนี่ยตัวพื้นที่ของกรองอากาศเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวกรองอากาศเดิมนะครับเพื่อให้ตัวอากาศเนี่ยเข้าไปเพิ่มเรื่องของตัว performance ของเครื่องยนต์ได้นะครับแต่ว่าตัวฝุ่นเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะตัวกรอง BMC เนี่ยเขาสามารถดักจับเศษฝุ่นได้ถึง 7 ไมครอนครับบอกเลยว่ามันเล็กมากๆนะครับแบบมองด้วยสายตานี่แทบจะไม่เห็นเลย สามารถใส่ได้ทั้งแนว Enduro หรือว่า Motard นะครับคุณใส่ BMC ไปเนี่ยเติมทั้งแรงบิดและแรงม้ามาอย่างเต็มระบบแน่นอนนะครับผมแล้วก็เทคนิคการดูแลรักษากรองอากาศง่ายๆเลยนะครับก็คือเมื่อคุณใช้งานเสร็จนะครับไปลุยฝุ่นมาแบบหนักๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถถอดกรองอากาศเนี่ยมาเคาะลองดูว่าเฮ้ยมันมีพวกเศษฝุ่นติดเยอะไหมถ้าติดเยอะเราก็ทำการล้างแล้วก็ทำการเคลือบกรองอากาศอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวน้ำยากรองอากาศเนี่ยจะเป็นตัวดักจับเศษฝุ่นขนาดเล็กนะครับที่เพิ่มประสิทธิภาพของตัวกรองอากาศด้วยเช่นกันสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่แฟนเพจ BMC Thailand Motorcycle ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ